สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สิ้นอีกรูป เกจิดังศิษย์สายหลวงปู่หลิว อาลัย สิ้นเกจิดัง สายหลวงปู่หลิว ต้นตำรับ ชูชก เพิ่มพูนทรัพย์ เมืองนครปฐม สิริอายุมงคล วันที่ 26 มิถุนายน 2566 สำนักข่าวดังรายงานว่า พระครูปาการรักษาภิบาล หลวงพ่อสมพงษ์ธีระธรรมโม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม เจ้าวาดวัดใหม่ปินเกลียว ตำบลนครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ได้มรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาของวันนี้ ภายในกุฏิ โดยหลวงพ่อละสังขาร ลักษณะจำวัดอย่างสงบนิ่ง รวมสิริอายุ 86 ปี 7 เดือน 5 วัน ด้านพระสงฆ์ที่คอยดูแลหลวงพ่อสมพงษ์กล่าวว่าประมาณตี 3ได้ลุกขึ้นมาดูหลวงพ่อที่นอนบนเตียง เห็นว่าท่านหลับสบายดีปกติ จึงออกไปทำกิจวัตรด้านนอกกุฏิแล้วกลับเข้ามาเรียกหลวงพ่อ แต่ไม่มีการตอบสนอง จึงแจ้งพระผู้ช่วยเจ้าอาวาสและพระ รวมถึงญาติหลวงพ่อให้มาดู พบหลวงพ่อละสังขารแล้ว และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แพทย์เวรโรงพยาบาลนครปฐมมาตรวจสอบต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ